ช่วงนี้เนี่ยนะครับคุณปรีดีสร้างแก้วผู้จัดการฝ่ายขายและการตลาดของ เอ เอฟ เอ็ม และก็ พี พอก นะครับไส้กรอกไส้กรอกปรากฏว่าเขาตอนนี้เขากำลังเดิน กลายกรีดกรายโชว์ตัวอยู่ที่บุรีรัมย์ครับคุณเอพิวแชร์วิดีโอให้ขอบพระคุณมากนะครับคุณธรรมนูญก็มากดถูกใจให้ขอบพระคุณครับเพราะฉะนั้นตอนนี้คุณปรีดีสนุกอยู่ที่บุรีรัมย์อยู่ในห้างแมคโครครับเพราะฉะนั้นเมื่อคุณปรีดีอยู่ในห้างแมคโครคุณปรีดีเล่าส่งข่าวมานะฮะบอกว่าในห้างปกติครับ เมื่อเช้านี้ยังไม่ใช่ช่วงแตกตื่นนะที่เขาส่งข่าวมาตอนช่วงเช้าไม่พอบ่ายหน่อยคนคงเข้าไปซื้อกันเยอะเพราะฟังแล้วมันฟังไม่ครบนึกว่าเขาจะปิดห้างเขาจะอะไรแล้วรีบไปเร็วแห่กันเข้าไปตอนนั้นแหละครับโอ้ยสเปรย์มีเท่าไหร่แทบจะอาบเลยเพราะไม่รู้ใครเข้าไปไอ้คนที่เข้าไปน่ะถ้าเขาไม่ติดเชื้อมันก็ไม่เป็นไรไอ้คนที่ติดเชื้อก็มีไม่รู้กี่คนละที่อาจจะพลาดมาโดนต่อเนื่องกันมาอันนี้เราก็ต้องป้องกันเป็นเรื่องธรรมดาถูกไหมครับแต่ว่าเมื่อเช้านี้ยังไม่มีข่าวการปิดซุปเปอร์มาร์เก็ตหรือปิดห้างปิดอะไรคนไปซื้อปกติ คนเข้าแมคโครปกติ คุณปรีดีบอกไปเดินตามตลาดไปแนะนำพวกไส้กรอกที่ตลาดต่างๆเนี่ยก็ยังมีคนเดินอยู่ เออมันอาจจะน้อยลงบ้างโปร่งๆหน่อยแต่ก็ไม่ถึงกับว่าโอ้โหบ้านเมืองมันจะไปแล้วเป็นสงครามไม่มีข้าวไม่มีอะไรกินคุณกฤษพิพัฒน์ขอบคุณนะครับเข้ามาถูกใจให้เพื่อนใหม่ๆอย่างเนี้ยเราจะได้พบกันนานๆนะครับแล้วก็จะต่อเนื่องกันไปณตุลจะไม่ทำให้ท่านเสียเวลาไม่เข้าไปลบในไทม์ไลน์ของท่านเป็นอันขาดทุกเรื่องที่นำเสนอต้องมีประโยชน์ครับเนี่ยแหละฮะเป็นประสบการณ์ของณตุลคนวัยอายุหกสิบเจ็ดปีนะครับพร้อมที่จะนำประสบการณ์ทุกรูปแบบมาคุยในรายการเราแต่ตอนนี้คุยเรื่องอื่นก็ไม่มีใครอยากฟังเพราะกำลังเศร้ากำลังกลุ้มเกี่ยวกับเรื่องโควิด สิบเก้า ใช่ไหมครับคุณปรีดีบอกไม่ต้องกลุ้มมันไม่มีอะไรสถานการณ์ยังเป็นปกตินะครับคุณปรีดีบอกว่า สถานการณ์ดีมากนะครับมีคนมาเดินอาจจะไม่หนาแน่นเท่าเดิมดูโปร่งๆแต่ก็ไปได้ไปได้ทุกอย่างสวยไส้กรอก เอ เอฟ เอ็ม และไส้กรอกหมูพีพอกก็ขายได้เหมือนเดิมเหมือนเดิมดีเท่าเดิมไม่ได้ลดลงนะครับเพราะฉะนั้นซื้อไปเอาไปตุนกักตุนเก็บไว้ <laughs> ฉวยโอกาส คุณปรีดีเราต้องฉวยโอกาสตอนคนตื่นๆเนี่ย ยุเลย ตุนตุนก็เยอะซื้อไปซื้อไป เขาเก็บไว้ได้นานไส้กรอกเนี่ยแล้วมีหลากรสชาติมันจะไม่เกี่ยวกับโควิดก็ได้เก็บไว้ในตู้เย็นมันเป็นของดีใช่ไหมครับเก็บไว้นานๆแบ่งออกมากินมากินมันเสียหายตรงไหนใช่ไหมครับตังมีอ่ะทุกคนมีตังตอนนี้แต่เขาไม่อยากใช้เงินไอ้ฟุ่มเฟือยเกินไปเพราะว่ามันไม่จำเป็นบางอย่างใช่ไหมครับหัวหูเคยตัดทุกเดือนก็อาจจะสามเดือนตัดครั้งปล่อยหัวงอกขาวแล้วไปย้อมทีหนึ่งเสียยากล่องหนึ่งนั่นอย่างนั้นมี <laughs> ใช่ไหมใช่ไหมอย่างนั้นน่ะแต่อาหารการกินมันจำเป็นมันไม่ใช่แต่เราลูกอีกใช่ไหมฮะพ่อพ่ออยากกินไส้กรอกอยากกินไส้กรอกนะ ไปเปิดตู้เย็นพ่อซื้อ เอ เอฟ เอ็ม คุณไตรภพรามโชคชัยสกุลนะครับขอบคุณมากครับแหมเข้ามาหาเอหาหาพี่ตุลไทย พี บี เอส ปรากฏว่าอยากกินไส้กรอกอยากกินไส้กรอกเอาเลยเอาเลยเดี๋ยวไปเปิดตู้เย็นสักเขามี คุณกัญญาครนะครับคุณกัญญาครขอบคุณครับเข้ามาให้กำลังใจชมอยู่ไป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 เปิดเปิดมาปั๊บเจอ เอ เอฟ เอ็ม ไส้กรอก นี่เลยยี่สิบกว่ารสชาติโอ้โห เคลิ้มเลยครับลูกยิ้มแหมหารู้ไหมว่าพ่อไปซื้อมาพ่อตื่นพ่อตื่นตระหนกซื้อมาตุนไว้ไปหมดนะทุกแมคโครเลยมีขายหมดอยู่แล้วตลาดสดก็มีเข้าไปร้านเจ๊หน่อยเจ๊นั่นเจ๊นี่มีหมดคุณเทวันปรกวงศ์ขอบพระคุณครับเข้ามานะครับเพราะซื้อมาเก็บไว้ในตู้เย็นนะนะลูกจะได้มีอิ่มไงกินไง <laughs> คุณปีดี ฉวยโอกาสฉวยโอกาสจริงๆแล้วไม่ใช่หรอกท่านผู้ชมครับไม่จำเป็นจะต้องรีบไปอุ้ยลุยกันจนจะไปตบตีกันแย่งไส้กรอก เอ เอฟ เอ็ม กัน ค่อยๆไป ไปในแมคโครก็ได้ไปตลาดสดก็ได้ซื้อเดินลอยชายเขากำลังทอดชิมกันอยู่สามวันเนี่ยเขายังอยู่วันวันนี้ก็เริ่มแล้วแล้วอยู่อีกสามวันเนี่ยนะแมคโครที่บุรีรัมย์นะครับเข้าไปกันนะครับใครที่ดูอยู่เพื่อนๆแถวบุรีรัมย์อ่ะบอกกันต่อไปด้วยว่าไปแมคโคร ขอช่วงเช้าๆนะเปิดแมคโครใหม่ๆคุณพานุพงศ์ขอบพระคุณมากครับเข้ามา เขาก็มีเขาก็มีการทอดชิมกันนะทอดชิมเราชิมก่อนชอบรสชาติไหนเขามีเต็มเลยไปทีมงานเขาเป็นสิบกว่าคน ไปคุณปรีดีก็อยู่ที่นั่นด้วยนะครับเราก็ชิมกันอ๋อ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 คุณเตพ่อบอก ยังฮาเหมือนเดิม <laughs> ก็นี่แหละจะทำขรึมมันทำไม่ลงนะครับมันอดไม่ได้ไม่ทุกข์ไม่ทุกข์ไม่ทุกข์เพราะเราป้องกันตัวเราเป็นเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันต่อตอนนี้นะครับเรามาคุยกันถึงว่าในตลาดในอะไรต่างๆเนี่ยเรามีเตรียมพร้อมไม่หมดแล้วไปทอดชิมที่แมคโครสองสามวันนี้ยังอยู่พรุ่งนี้มาลืนนะฮะไปไปเลยไปเลยเขากำลังทอดกันรสชาติใหม่ๆมีรสชาติใหม่ออกทุกเดือน เอ เอฟ เอ็ม กับ พี พอก ไส้กรอกไก่ เอ เอฟ เอ็ม ไส้กรอกหมู พี พอก ออกทุกเดือนเพราะฉะนั้นก็เลยเราก็ไปชิมซะชอบรสชาติไหนก็เลือกซื้อหันไปมองแมคโครปั๊บโอ้โห นี่มันไหนไหนแผนกไส้กรอกโอ้โหปรากฏว่าเห็นสีเขียวๆไปดูเลยเขียวแก่ เอ เอฟ เอ็ม เขียวอ่อน พี พอก นะครับนะฮะก็ขอให้ไปกันแมคโครนะครับช่วงนี้สบายๆคุณปีดีกำลังไปยืนตลกอยู่ที่นั่นแหละผมรักเขาเหลือเกินเขาเป็นคนขยันขันแข็งมากครับ